เอาพวกเราครูฝากเพื่อนหน่อยนะ เพื่อนมาเข้าเรียนใหม่นะครับสามปสามคนนี้ก็อย่าไปแกล้งเพื่อนหรอกเดี๋ยวครูไปสอนก่อน
ครับผมครับ
และ
ครับ
เธอมานั่งกับเราก็ได้
เอากระเป๋าออกสิ
เฮ้ยหาอะไรสนุกสนุกทำไหมวะ รับน้องหน่อยวะเอ้ย
โอ้ย เป็นไรไหมเธอ
โอ้เสียงผมเลยแค่จะบอกว่าหาเมื่อ เที่ยงแล้ววะ
หาอะไรกินวะ
ไปไปไหนไปลองหา โรงเรียนดีกว่าเว้ย
ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อจิโร่ เราชื่อจิโร่ พอดีเลยเราชื่อจีโนนเราชื่อจีโนนเราชื่อจิโป่มนะมาเป็น แก๊งสามจีกันเถอะจีนูนจีโป่มเธอจีหลอก
สามจีวะ
นี่สามจีเหรอวะ
สู้พวกเราไม่ได้หรอสามปอใช่ไหมปื๊กแป๊บ
ใช่แล้วปึก
ไปสอบไปเลยเพราะผู้ชายมันก็ชอบแกล้งแบบนี้แหละ ใช่ใช่อย่าคิดมาก เดี๋ยวเย็นนี้เราพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
ได้ แล้วร้านไหนอร่อยบ้างอ่ะ
ร้านครูป๊อปไง
จริงเหรอ
พวกเราพาไปนะ
ได้จัง
เดี๋ยวเอาก็ตามมาจ้า
เก่งนักใช่ไหม สาวต้องเจอดี
โอ้ยขับรถยังไงเนาะทำให้แขนหักหัวแตกแบบนี้ลูกเอ้ย จะหายไวไหมเนี่ย โอ้ยเป็นไรมากลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด เดี๋ยวมันจะเจ็บเอาลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พ่อครับเมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้าน
อีกนานอยู่ลูก เดี๋ยวก็หายอดทนเอาดีอีกนิดนะ เดี๋ยวก็หาย
เพื่อนเราจะเป็นยังไงบ้างวะ
ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โควิดก็เยอะ ไปเยี่ยมก็ไม่ได้ทำไงดีวะ
ไม่น่าห่าวเลย
ไม่น่าเลย
แม่ง
เฮ้ย เราลืมไปเลยนี่ว่าเราทำประกันให้ลูกเราอยู่นี่ เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะเนี่ยทำกี่ที่เนี่ย ทำไมมันยากจังนี่ มีแอปไหนที่รวมประกันทั้งหมดไว้เนี่ย เฮ้ย เราลืมไปเลยนี่ ว่าเรา add ไลน์ ไอ โอ ซี Connect ไว้เลยเนี่ย เราลืมไปเลย ไม่ว่าเราจะมีกรมธรรม์สักกี่ที่ ก็เรียกดูได้ง่ายๆในที่เดียว รวมถึงประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และก็ประกันวินาศภัย เป็นชื่อของเรา สามารถเรียกดูได้ง่ายด้วยตนเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางกฟผ.มีบริการแจ้งเตือนกรมธรรม์ที่ใกล้หมดอายุ เพื่อให้เราเลือกว่าจะต่อกรมธรรม์หรือไม่ ประโยชน์ของการทำประกันชีวิตด้านการให้ความคุ้มครอง กรณีที่ผู้เอาประกันภัยถึงแก่กรรม ผู้รับประกันภัยจะจ่ายเงินชดเชยให้ตามจำนวนที่ระบุไว้ในสัญญาให้แก่ทายาทหรือผู้รับประโยชน์ของผู้เอาประกันภัย เพื่อให้ครอบครัวของผู้เอาประกันภัยมีเงินเลี้ยงชีพต่อไปโดยไม่ พึ่งพาอาศัยผู้อื่น ด้านการออมทรัพย์ สามารถใช้เพื่อเป็นเครื่องมือออมเงินเพื่อใช้ไว้ยามชราหรือออมไว้เพื่อเก็บเป็นทุนการศึกษาของบุตรหลาน ด้านการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของผู้เอาประกัน ในกรณีการทำประกันคุ้มครองการเจ็บป่วยหรือการประกันอุบัติเหตุ ผู้เอาประกันภัยจะได้รับเงินทดแทนเพื่อใช้ในการเลี้ยงชีพในทุกกรณี ด้านการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี สามารถนำเบี้ยประกันชีวิตมาใช้ในการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจำนวนเงินที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสำหรับแบบทั่วไป และ สองแสน บาทสำหรับแบบบำนาญ ด้านการลงทุนจำนวนเบี้ยประกันชีวิตที่ผู้เอาประกันภัยชำระให้กับผู้รับประกันภัยจะถูกสะสมไว้เป็นเงินสำรองประกันชีวิต เงินสำรองนี้ผู้รับประกันภัยจะนำไปลงทุนในกิจการที่มั่นคงเพื่อให้เกิดดอกผล และส่วนหนึ่งจะนำไปลงทุนในหลักทรัพย์ของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลจะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีพลังวิเศษ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ เตรียมความพร้อมด้วยการทำประกันชีวิตนะครับ
ใช้เป็น